เขาเรียกใส่เข่าเป็นว่าพี่น้อง
กินข้าวหรือยัง
ใส่
ไม่ได้ฟังเสียงเธอวันไหน
เออเออแต่ที่ที่บ้านที่โคราชเขาเรียกว่าฮักฮักคอ <laughs> ฮักคอข้าวเหนียวมันจะได้นิ่มนานหวานเรา เราก็จะมีทอดสวยบ้างไม่สวยบ้างงงสุกพี่น้องหวานหวาน มื้อละอย่างกินมื้อละอย่าง มากินข้าวกับปาริดาเด้อนี่เด้ข้าวเหนียว อันนี้แช่ข้ามแช่ข้ามคืนพี่น้อง ตามหลักโภชนาการ ปลาแดงปลาปาริดาจะเรียกปลาปลาแดง เขาเรียกปลาทูหวานเอาก็หวานไป
มีคนดีๆอย่างเธอคนนี้ดูแล
ของฟรีค่ะ
ใครที่ปิดไฟและปิดทีวี ให้ฉัน